เรียนภาษาไทยควบคู่กับภาษาอังกฤษ ผมเห็นเรื่องนี้อยู่ที่ปารีสครับ อาจารย์ศศิธารานะที่เราที่ปารีสเขาทำอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ฉลาดอะไรหรอกผมก็ดูตัวอย่างที่อื่นเขาสอนภาษาฝรั่งเศสนักเรียนฝรั่งเศสเรียนฝรั่งเศสแล้วขณะเดียวกันก็เรียนภาษาอังกฤษด้วย แล้วลูกสาวผมก็ไปเรียนที่นั่นอ่ะ <laughs> ผมถึงรู้เรื่องดีไงแล้วผมก็เอาเรื่องควาย bilingual เข้ามาเสนอกระทรวงแล้วผมก็ไม่ทราบกระทรวงทำยังไงหรอก ต่อมาผมกลับมาเป็นรัฐมนตรีช่วย ดูแลสชก็ไปถามเขาว่าเป็นไงสชโรงเรียนเอกชนทำยังไงแล้วบอกอาจารย์เดี๋ยวนี้นะโรงเรียนสอนสองภาษาเนี่ยมีถึงสี่สิบเจ็ดโรงแล้วนะเออไม่รู้นับยังไงนะไอ้สี่สิบเจ็ดโรงเนี่ยนับยังไงก็แล้วแต่เอ๊ะมันก็มากสิเธอมากครับสี่สิบเจ็ดโรง พอผมมามาช่วยท่านดรอาทิตย์ที่เนี่ยท่านดรอาทิตย์บอกเราจะเปิดโรงเรียนลักษณะนี้เอาไหมท่านอาจารย์วิชัย ก็นี่แหละครับความคิดก็เกิดขึ้นทั้งท่านธิการคิดเหมือนผมเลยหรือผมคิดเหมือนท่านธิการก็แล้วแต่นะมันมันมาบรรจบกันเราต้องเป็นโรงเรียน bilingual school นะอาจารย์วิชัยนะไม่ใช่ international นะต้องสอนภาษาไทยควบคู่ภาษาอังกฤษเท่าๆกัน ตามเวลาเท่าๆกันห้าสิบ ห้าสิบนี่นะครับนี่เป็นหลักแล้วท่านคิดดูนะครับเด็กของของเราขณะนี้จบม.ปลายเนี่ยนะครับพูดภาษาอังกฤษได้เขียนภาษาอังกฤษได้ แล้วท่านคิดดูดิครับในมหาวิทยาลัยขณะนี้มี international program อย่างที่ธรรมศาสตร์ก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษก็มีที่มหาวิทยาลัยรังสิตนี้ก็มี international school เรียนเป็นภาษาอังกฤษก็หลายวิชาอย่างเศรษฐศาสตร์ก็มีเรื่องการทูตก็มีอะไรต่างๆนี้เรียนภาษาอังกฤษด้วย ท่านคิดดูนะครับ ผมไม่ได้บ้าภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าผมนี่พยายาม ฝึกภาษาไทยให้สามารถจะสอนเป็นภาษาไทยได้อย่างดีเท่าที่สอนได้แม้ว่าผมไปอยู่อังกฤษมานานนะครับแต่ว่ามันจำเป็นนะที่เราจะต้องรู้ภาษาอังกฤษควบคู่กับภาษาไทยฉะนั้นถ้านักเรียนไทยเราเนี่ยเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเรียน โปรแกรมเป็นภาษาอังกฤษได้เนี่ยนี่แหละครับคือวิธีเปลี่ยนแปลง ระบบการศึกษาอย่างที่เรียกว่าถอนรากถอนถอนโคน เห็นไหมครับ การจะเปลี่ยน การศึกษาเนี่ยมันเป็นยุทธวิธียุทธศาสตร์ท่านต้องมียุทธศาสตร์ที่ดีแล้วเปลี่ยนตรงนี้แล้วมันไปเปลี่ยนทุกอย่างเรื่องของ เทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์เรื่อง information system ต่างๆเหล่านี้พอรู้ภาษาอังกฤษแล้วมันก็เข้าไปถึงได้หมดนะครับ bilingual หรือว่าการสอนเป็นภาษาอังกฤษส่วนหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้นะท่านนะ ภาษาเนี่ยมันเป็นเรื่องการเลียนแบบนะครับฟังไปก็จำได้ไปนะครับ เหมือนเขาเรียกว่า contact hour ชั่วโมงที่เรา contact กับภาษาอังกฤษเนี่ยถ้ามันมีมากขึ้นเนี่ย แทนที่มันจะเป็นเฉพาะสามชั่วโมงหกชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยถ้าเราเรียน คณิตศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษบ้างหรือเรียนประวัติศาสตร์เป็นภาษาอังกฤษบ้างเป็นภาษาไทยบ้างเป็นภาษาประวัติศาสตร์บ้างในที่สุดมันก็จะซึมซับเรื่องศัพท์คำศัพท์ต่างๆนะครับแล้วก็ concept ต่างๆขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วในที่สุดเข้าก็อ่านตำราก็ไม่ยากละนะครับอ่านตำราก็ไม่ยากละฉะนั้นเป็นไปได้ครับเด็กอายุ น้อยเนี่ยหกเจ็ดขวบเนี่ยฮะเขาเรียกว่าสามารถที่จะมีความสามารถที่จะจำภาษาได้เร็วกว่าเราที่เป็นคนแก่ซะอีกนะครับฉะนั้นเริ่มตั้งเด็กๆก็ยิ่งดีที่สุดนะครับทำให้เด็กได้เรียนรู้เร็วฉะนั้นเรื่องของของของการมองการไกลที่จะให้เห็นการศึกษาในจำนวนมากเนี่ยเป็นพื้นฐานของประชาธิปไตยเนี่ยประชาธิปัตย์ได้วางพื้นฐานมาดีมาถึงรุ่นสองเนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นท่านจุรินทร์และท่านชินวรเนี่ยก็ เริ่มลุกมาทางเรื่องคุณภาพมากมายเลยเห็นไหมเรื่องคุณภาพเป็นใหญ่เลยแล้วก็คุณภาพก็พูดอยู่สองสำนวนจะเอาครูก่อนหรือจะเอาคุณภาพโรงเรียนก่อนสองเรื่องนี้มันก็เป็นเหมือนไก่กับไข่นะครับไม่รู้อันไหนออกมาก่อน นะครับถ้าคุณภาพครูดีโรงเรียนก็ต้องดีถ้าโรงเรียนดีนะครับครูก็ต้องดีมาเหมือนกันฉะนั้นจริงๆแล้ว ในใจผมเนี่ยทำทั้งสองอย่างพร้อมๆกันไปนะครับแต่ว่าเรื่องของครูก็มีความสำคัญมาก ครูสำคัญที่สุด และตรงนี้แหละครับครูเป็น change agent ผมจึงมาคิดถึงตรงนี้นะครับว่าศึกษาศาสตร์ของเราที่ท่านดิเรกเกี่ยวข้องเนี่ย จะต้องปรับหลายเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่ขอเสนอไว้ให้ท่านดิเรก พรสีมากับพรรคพวกก็คือว่า เอาวิชาที่เราเรียกว่า political education เข้าไปสอนครูสักวิชาหนึ่งเถอะครับ ขอร้อง อาจารย์ต่อสู้เรื่องนี้มาตั้งแต่อยู่ประสานมิตรแล้ว political education หรือ political literacy เนี่ยขอเป็นอีกวิชาหนึ่งที่จะสอนครูโดยเฉพาะครูสังคม แล้วมันทำไมต้องพูดวิชานี้มันไม่ง่ายนะครับที่จะแนะนำให้ฟังว่าทำไมต้องสอนวิชานี้
ประเทศที่เป็นสากลนอกจากภาษาแล้ว ความรู้และสมรรถนะทางคณิตศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์เขาเขาสูง เทคโนโลยีเขาสูงมีบางประเทศเท่านั้นแหละ ที่ให้ความสำคัญอย่างแท้จริงกับการผลิต และการพัฒนาครู พูดแต่ไม่ค่อยทำ ประเทศที่ทำได้สำเร็จมีอย่างสิงคโปร์เกาหลีใต้และที่พูดกันติดปากก็คือฟินแลนด์และก็บางรัฐของอเมริกาบาง province ของแคนาดา และตอนนี้อังกฤษก็คืออังกฤษก็ทำคือให้ความสำคัญกับการผลิตและการพัฒนาครูอย่างจริงจัง เขาจะผลิตครูตามจำนวนที่โรงเรียนจะใช้ โรงเรียนจะใช้เท่าไหร่เขาผลิตเท่านั้น ครูจะโรงเรียนจะใช้ครูฟิสิกส์เท่าไหร่ใช้ครูภาษาไทยเท่าไหร่ใช้ครูประถมเท่าไหร่ครูปฐมวัยเท่าไหร่เขาผลิตตามจำนวน ที่โรงเรียนจะใช้ เมื่อผลิตตามจำนวนที่จะใช้ บัณฑิตทุกคนจึงมีงานทำ รับประกันการมีงานทำเมื่อจบแล้วมีงานทำ เราก็เลือกคนเก่งมาเรียนในวิชาชีพครูได้ เมื่อเราได้คนเก่งมาประกอบวิชาชีพครูรุ่นน้องๆเด็ก high school รุ่นหลังๆก็จะตามกันมา เหมือนกับนักเรียนแพทย์ คนที่เข้าแพทย์ได้เป็นคนเก่งเพราะฉะนั้นรุ่นน้องๆส่วนใหญ่ที่จะเข้าแพทย์ก็จะเป็นคนเก่งตามกันไป อันนี้คือสิ่งที่ที่เราจะต้องทำนะฮะ เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วในสิ่งที่ครุสภาซึ่งผมเป็นประธานคณะกรรมการครุสภาอยู่เนี่ย จึงคิดกันว่า เราจะต้องช่วยประเทศแล้วล่ะว่า เป้าหมายปลายทางคือจะต้องหาทางทำให้ supply of teacher เท่ากับ demand for teachers ให้ได้ จึงได้ประสานงานทำงานกันกับสภาร่วมกันกับสภาการศึกษาทำงานร่วมกับสกอ กับสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ของประเทศไทยว่า เราทำอย่างไรจึงจะทำอันนี้ได้สำเร็จ ตอนนี้ ก็ได้ขอตัวเลข จำนวนข้าราชการครูที่จะเกษียณในแต่ละปีมาแล้ว แล้วก็ถามหน่วยงานใหญ่ผู้ใช้ครูรายใหญ่อย่างสปท.เขาก็ให้ข้อมูลเรามาแล้วว่า ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งเกษียณเท่าไหร่แล้วคาดว่าจะมี early retire เท่าไหร่ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้าไปจนถึงหกสองนี่ในแต่ละปีนี่จะเกษียณเท่าไหร่ early ประมาณเท่าไหร่เป็นครูสาขาอะไร แล้วเราก็ประสานกับสภาคณบดีครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ว่า ให้ท่านผลิตให้ได้ตามนั้น แต่ก็เจอปัญหาอีก มหาวิทยาลัยแต่ละแห่งมีความเป็นอิสระมีสภามหาวิทยาลัยเป็นของตัวเอง บังคับไม่ได้คุมไม่ได้ เมื่อท่านบังคับไม่ได้คุมไม่ได้ทำอย่างไรโอเคครุสภาจะช่วยอย่างไร ครุสภาก็เลยมามาคิดกันมาตกลงกันว่าเอาล่ะเราก็จะทำมาตรฐานวิชาชีพของเราให้เข้มขึ้น เริ่มต้นที่คุรุสภาที่คณะกรรมการมีมติไปแล้วก็คือ เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาที่ผ่านมาเราจะแยกมาตรฐานวิชาชีพของครู เป็นมาตรฐานวิชาชีพครูปฐมวัย สอนได้เฉพาะปฐมวัย แล้วใครไม่มีมาตรฐานวิชาชีพปฐมวัยก็มาสอนปฐมวัยไม่ได้แล้วก็มีมาตรฐานวิชาชีพครูปฐม แล้วมาตรฐานวิชาชีพครูเฉพาะวิชา ถ้าจะสอนฟิสิกส์ต้องมีใบอนุญาตการสอนฟิสิกส์สอนภาษาอังกฤษต้องมีใบอนุญาตสอนภาษาอังกฤษสอนสังคมศึกษาม.ปลายม.ต้นม.ปลายก็ต้องมีใบอนุญาตสำหรับสอน วิชาเหล่านั้น แต่ถ้าโรงเรียนประถมขนาดใหญ่ อยากจะได้ครูคณิตศาสตร์มาสอนท่านก็ทำได้ เอาครูคณิตศาสตร์มีใบอนุญาตการสอนคณิตศาสตร์มาสอนคณิตศาสตร์ประถมท่านมีเงิน จ้างเข้ามา ไม่ขัดข้องแต่ว่าคนที่จะสอนประถมทั่วไป ท่านต้องมีใบอนุญาตสอนประถมนะนั่นก็คือท่านต้องสอนได้ทั้งแปดกลุ่มสาระ วิธีการอย่างนี้คิดว่า ในที่สุดจะทำให้เราได้ครูที่ดีที่เก่ง เข้ามาสู่ระบบใหม่ ซึ่งจากตัวเลขที่ผมจำได้คร่าวๆเนี่ยนะครับ สองห้าหนึ่งห้าเนี่ยจะมีครูพื้นฐานเกษียณประมาณ สองหมื่นหนึ่ง เอ่อสองห้า สองห้าห้าห้านะฮะโทษที เอ่อสองห้า สองห้าห้าหก เอ่อสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะสอง เอ่อ สองห้าห้าสี่สองห้าห้าห้าประมาณ ไปถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนี่จะเกษียณประมาณ สองหมื่นหกพัน ต่อปีนะฮะ เอ่อสอง สองพันห้าร้อยหกสิบจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสองพัน อยู่แถวๆนี้ไปมากที่สุดที่ สองห้าหกหนึ่งที่ สองหมื่นหกพัน แล้วคาดว่าจะมีคน Early Retire อีกประมาณหมื่นเศษเพราะความต้องการครูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เศษ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาข้อสอบของเรามาสกัดว่าในปี สองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นี่มีคนที่คุรุสภาออกอนุญาตให้ประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นสี่พัน แล้วค่อยๆลดลง ในที่สุดเราจะได้คนดีคนเก่ง จากโรงเรียนมัธยมมาเรียนครู
การอาชีวศึกษาเนี่ยดำเนินการมาเป็นเวลาเจ็ดสิบกว่าปี น่าภาคภูมิใจที่จากเดิมเติบโตมาจากโรงเรียนช่างไม้โรงเรียนการช่างโรงเรียนช่างเย็บ นะคะโรงเรียนเกษตรแล้วก็มาปรับมาเป็นวิทยาลัยเทคนิควิทยาลัยอาชีวะวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี ค่านิยมของคนไทยก็ยังเหมือนเดิมก็คือถ้าเรียนปริญญา เอ่อเหมือนกับว่าดีกว่าเรียนสายอาชีพ ได้ปริญญาเหมือนกับไปเป็นเจ้าคนนายคนเรียนสายอาชีพก็ไปเป็นลูกมือไปเป็นช่างนะคะ ครูของเราได้ได้มีโอกาสตรวจแล้วก็อนุมัติเรื่องเอ่อ ครูชำนาญการและอื่นๆก็เห็นว่ากอกขสก็ตอบกลับมาทุกทีว่าไม่ผ่านตัวที่สี่ตัวประเมินตัวที่สี่ พวกคณาจารย์ก็ดีผู้บริหารก็ดีก็บอกว่าเป็นช่างเขียนไม่ถูกรู้ว่ารู้แต่เขียนไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นการเติบโตในสาขาวิชาชีพก็ไม่ค่อยมี อัตราว่างก็มีอยู่เยอะนะคะแต่ก็ไม่ได้รับการบรรจุ สถานที่การทำงานสถานที่เรียนก็ค่อนข้างทรุดโทรมนะคะเก่า อาจจะด้วยความละเลยหรือว่าไม่ค่อยได้สนใจในเชิงสถานที่การเรียนการสอนก็ดี นะคะ ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยดิฉันก็พบมาตลอดเวลาห้าเดือนที่อยู่ ดิฉันก็ค่อยๆปรับปรุงแก้ไขนะคะหลายๆเรื่องอย่างเช่น เรื่องแรกดิฉันคิดว่าบุคลากรเนี่ยขาดขวัญและกำลังใจ เพราะนั้นท่านคงจะเห็นว่าดิฉันพยายามผลักดันเรื่องการบรรจุครูนะคะก็มีครูที่ขึ้นบัญชีเอาไว้แล้วก็ใช้เงินบำรุงการศึกษาเนี่ยเป็นจำนวนมาก ขึ้นบัญชีเอาไว้ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคน ขณะนี้ก็พยายามจะบรรจุเข้าไปในตำแหน่งอัตราว่างนะคะซึ่งทยอยเป็นล็อตล็อตล็อตแรกเนี่ยในสัปดาห์หน้านี้จะได้สองร้อยกว่าคนแล้วก็ทยอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆครูที่จะขึ้นเป็นรองผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการที่จะขึ้นเป็นผู้อำนวยการ ฟังดูก็รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นนะคะในเรื่องบุคลากร อีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำงานเนี่ยเนื่องจากว่าองค์กรของเราใหญ่ มีบุคลากรทั้งหมดเนี่ย สี่หมื่น กว่าคน แล้วกระจายอยู่ทั่วประเทศ โดยเฉพาะวิทยาลัยการอาชีพเนี่ยอยู่ไกลมากเพราะนั้นการสื่อสารต่างๆการที่จะเข้าใจโดยผ่านคำสั่งด้วยเอกสารอย่างเดียวเนี่ยสื่อกันไม่ตรงนะคะแดนเห็นชัดเลยว่าบางทีเราพูดแบบนี้เนี่ยการทำงานออกมาเป็นอีกแบบหนึ่ง แดนก็พยายามที่จะพบปะให้มากขึ้น สื่อสารด้วยใช้ระบบสารสนเทศผ่านอิเล็กทรอนิกส์บ้างบางครั้งก็ออกวิทยุของเราที่เรียกว่า R Radio บางครั้งก็ออกไปทางหนังสือพิมพ์เลยว่าจะพูดว่าอะไร แล้วก็จัดประชุมใหญ่ๆไปตามภาครวมทั้งประชุมผู้บริหารสถานศึกษาและรองผู้บริหารสถานศึกษา ในช่วงหกเดือนห้าเดือนที่ผ่านมาก็มีความรู้สึกว่าเข้าใจตรงกันมากขึ้นกับข้อสั่งการ ตัวอย่างเช่นนโยบายการเรียนฟรีสิบห้าปีนะคะหรือที่ท่านคงเห็นทางสื่อมวลชนว่ามีการเปิดการเรียนการสอนปวชปวสตามห้องแถวนะคะ อาจจะมาจากความเข้าใจผิดบ้างแล้วก็ไปเก็บเงินจากผู้เรียนแล้วก็มีการหลอกลวงประชาชนอย่างเงี้ยนะคะก็ได้รับการฟ้องร้องมาเป็นประจำจากการที่เราสื่อสารตรงกัน จัดสรรงบประมาณให้ไปเร็วนะคะเร็วหมายความว่าพอต้นปีตกลงกันนั้นก็ได้จัดสรรงบประมาณไปเลยเพราะนั้นเขาก็ไม่ต้องไปใช้เงินในส่วนของเขาเหมือนกับว่าไม่ต้องออกเองไปก่อน ก็ดูว่าจะมีกำลังใจขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มจัดการบริหารต่างๆมีระบบขึ้นก็ฟังจากเสียงที่เขามาพูดให้เราฟังบ้างหรือเขาพูดกันเองหรือบางทีเขาก็อีเมลมาบอกเงี้ยนะคะดิฉันก็รู้สึกว่าเออดีขึ้น จากสิ่งเหล่านี้เนี่ยสิ่งที่เรียนอาชีวศึกษาได้รับการยอมรับด้วยประกาศนียบัตรปวช ปวส ขณะนี้เราก้าวไปสู่เรื่องคุณวุฒิวิชาชีพ คุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยทำไมต้องมีนะคะสาขาอื่นๆเนี่ยคำว่าวิชาชีพคือคำว่า professional เนี่ยสาขาอื่นเขามีเช่นพยาบาลเช่นหมอเช่นวิศวกรเช่นเจ้าหน้าที่บัญชีนะคะสิ่งเหล่านี้ประชาคมอาเซียนหรือที่ท่านรู้จักว่า อาเซียน Economic Community เนี่ยเขายอมรับได้เขายอมรับเพราะว่าสมรรถนะและองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเป็นสากล